สวัสดีครับ มื้อนี้ถือโอกาสมาเยี่ยมยามฟาร์มแพะ ฟ้าใสฟาร์มแพะครับ มาศึกษามาเบิ่งประสบการณ์แต่ละคนเลี้ยงแพะ มันเป็นจั่งใด ถือโอกาสไปชมเลย มาแล้ว รถขนภาคเกษตรครับ ถือโอกาสมาฮอดแล้ว อ้าว หวัดดี หวัดดี เจ้าของฟาร์มครับ หวัดดีครับ มื้อนี้ถือโอกาสมาเยี่ยมยาม มาถามข่าว ถามข่าวกันเนาะ ถือว่าถามข่าวกัน หาประสบการณ์วิธีการเลี้ยงแพะ เริ่มแรกเฮาเลี้ยงแพะมาโดนไปเด้
อันเลี้ยงมา 7-8 เดือนแล้วค่ะ
โอ้ 7-8 เดือนแล้ว เริ่มแรกเลยเฮาลงทุนประมาณหลายปานใด
ทุนประมาณ 30,000
30,000 เดี๋ยวนี้มีแพะนำจักตัวเดี๋ยวนี้
มี 14 ตัวจ้ะ
14 ตัว 14 ตัว โอ้ มีแต่ตัวอ้วนงามตัวนี้ เฮาเอาฟาร์มมาใส่นี่ อยู่ในบ้านคืออยู่นอกตรง
อยู่ในบ้านจ้ะ
โอ้ ฟาร์มอยู่ในบ้านเนาะ
จ้ะ อยู่หลังบ้าน อยู่หลังบ้าน
อยู่หลังบ้าน การเลี้ยงการนี่มีปัญหาบ่กัน การเลี้ยงแพะเฮานี่
โอ้ ปัญหาก็มีเรื่อยๆล่ะค่ะ
มีปัญหาอยู่แม่นบ่
จ้ะ บางตัวก็แก้ทัน บางตัวก็แก้บ่ทันคือกันค่ะ
มีการเจ็บตายบ่นี่
เจ็บตายก็มี อันต้อนรับมือใหม่ก็มี
สาเหตุที่มันตายย้อนหยังบ่นี่
อันที่แรกนั่น อันคลอดผิดท่าค่ะ คลอดผิดท่าแล้วคลอดบ่ได้ ก็ซอยเพิ่นกัน
มันเป็นแม่ใหม่บ่นี่
อันแม่ใหม่ อันคุณแม่เพิ่นก็รอด อันลูกเพิ่นก็บ่รอดจ้ะ
ลูกบ่รอดแต่แม่รอด
จ้ะ คลอดผิดท่า มีออกมาแต่หัว น้ำพุงน้ำคร่ำก็บ่ออก ปกติมันก็ตัวอื่น ออกมานิดเดียว น้อยเดียว
บัดนี้การเจ็บป่วยท้องอืดท้องโป่งมีบ่นี่
โอ้ ท้องอืดก็มี ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงหน้าฝน ไอ้ผักเกษตรอ่อน พวกไอ้หญ้าเปียก หญ้าอ่อนนะคะ ผักเกษตรอ่อนๆ ถ้าเฮาจะให้กิน เฮาก็ต้องตัดจากมื้อนี้ มื้ออื่นค่อยให้กินนะคะ ถ้าตัดสดๆเลยก็มี
มีโอกาสเป็นแม่นบ่
มีโอกาสเป็นท้องอืด เพราะว่ามันน้ำในผักหลาย มันยังบ่ ให้มันลด ให้มันเหี่ยวจักหน่อยจ้ะ
แต่เฮาเลี้ยงเขามา 8 ปีนี่ ตายจักตัวแล้วเนี่ย
ตายสองตัว
โอ้ ตายสองตัว จ้ะ บ่ท้อตัว
บ่ท้อค่ะ มันตาย มัน ป่วยตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งมันนั่น คลอดบ่ได้หรอกค่ะ
ถือว่าเลี้ยงธรรมดาเนาะ บ่
เลี้ยงธรรมดา มีได้มีเสีย อันเพิ่นก็ตัวใดเพิ่นแข็งแรงอุดมสมบูรณ์ดีก็คลอดง่าย ลูกก็เลี้ยงง่าย โตเร็วอยู่จ้ะ
แก้ปัญหาในแพะเฮาบ่ฮ้อง เฮ็ดจั่งใด ใส่จั่งใดนี่
อ๋อ เวลาหิวนี่คือให้อาหารเลยจ้ะ บ่ต้องรอให้ฮ้อง
บ่มีเสียงหยังเลย มิดซี
บ่ต้องให้ฮ้อง
ธรรมดาแบ้มันสิฮ้องแบ้แบ้เด้
ถ้าฮ้องคือว่าหิวละ เฮาต้องให้อาหารเลย
บ่ให้มี ให้หิวเลยล่ะแม่นบ่
จ้ะ แต่ว่าเวลาเพิ่นผสมพันธุ์นั่น อันห้ามบ่ได้ อาหารก็บ่กิน ฮ้องอย่างเดียว <laughs> ฮ้องตลอด
เอ้า ยินว่าตาย แม่มันตาย ลูกมันเหลือแม่นบ่
ลูกเหลือค่ะ
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้สิมันเหลือบัดนี้
ป้อนนมจ้ะ ป้อนนม
โอ้ ว่าผู้จังฮะ ป้อนนมเลยแม่นบ่
โอ้ ช่วงนี้กำลังเบ่งนมเลย
ใส่นมแบบใดบัดนี้
อันนมไอ้แลคโตกาของมันหมูดอกค่ะ แต่ว่าเฮามาปรับให้กินแบบสอบถามคุณหมอเพิ่นนะคะ อันวิธีชงก็ข้างซองนะคะ คันขีดหนึ่งก็ต่อน้ำ 8 ถึง 9 ออนซ์ ถ้าเฮาชงบ่หลาย ชงเทื่อละครึ่งออนซ์ก็ใส่นมแค่ครึ่งออนซ์
เฮาลงทุนซื้อหลายปานใดนี่ นมผง
อ๋อ แต่ก่อนมันถุงละ 100 เดี๋ยวนี้มันขึ้นราคา 130 แล้ว
เอาถุงหนึ่งได้โดนบ่เนี่ย
ก็ขึ้นกับเขากินด้วยกัน อันแต่ว่าช่วงนี้เป็นบ่ถึงอาทิตย์แล้ว
โอ้ โอ้ ก็ถือว่าก็บ่แพงปานใดตอนนี้เนาะ
บ่แพง บ่แพงจ้ะ
บ่แพงปานใดดอก
ตอนนั้นยังถุงละ 100 นึง เดี๋ยวนี้ข้ามปีมานี่ 130 แล้ว ตัวนี้เพิ่นอุดมสมบูรณ์แน่เลยค่ะ
<coughs> เพิ่นลงมานั่นบ่ อันเพิ่นเป็นโรคกำพร้าบ่หั่น
นี่กำลังย่างมา
กำลัง ลูกกำพร้า
แม่ อีแม่
แม่ไปก่อนแล้ว เดี๋ยวแต่ลูกจะเดี๋ยวตัวไหนเนาะ
ตัวนี้ก็กำพร้ามาได้นี่ บ่ได้กินนม แต่ว่าก็ใหญ่โดยธรรมชาตินี่
เนี่ย
นี่
นั่นๆๆ เพิ่น
เดี๋ยวนี้ท้องแล้ว
เพิ่นหิวมันบ่นี่
แม่
เพิ่นหิวหาแม่แล้ว เพราะว่าเพิ่นเคยได้กินนำคน นั่นๆๆๆ เอ้ย สิเหลือตัวเนาะ เพิ่นอยากเลยนี่ ธรรมดามันสิแล่นหานมแม่ อันนี้แล่นกินนำคน
ตัวนี้เริ่มหัดยำผักเกษตรแล้ว
นั่น เนี่ยกินแล้ว พู้น ตัวเรื่องพู้นไกลๆ นี่ อันคอกฟาร์มมันนี่ก็บ่ได้ลงทุนหลายเนาะ ของเศษไม้เศษหยังของมีแม่นบ่นี่
คอกเก่า คอกอันไผ่เก่า เฮาก็ซื้ออันปรับปรุงแหน่ ใส่จักหน่อย อันกะสีตะปูเฮานั่น กับไม้ยูคาเฮ็ดอันโครงมันน่ะจ้ะ
บัดนี้ได้ขายจักเทื่อได้เลี้ยงมานี่
ขายแค่นึงแล้วจ้ะ ได้เงิน 8-9 พันแล้ว ตอนนั้นมันกิโลละ 90 กับกิโลละ 100 อันขุนเล็กขุนใหญ่ เดี๋ยวนี้ราคาขึ้นแล้วจ้ะ เดี๋ยวนี้ราคา 115 กับ 120 แล้ว
เออ เดี๋ยวนี้ตลาดขายง่ายอยู่แม่นบ่
จ้ะ ขายง่าย
ยามสิขายเฮ็ดจั่งใดบัด โทรหาเขาเฮ็ดจั่งใด
โทรหาเขา มีเครือข่าย
มีเครือข่าย
มีพ่อค้ารู้จักกัน โทรมาเพิ่นก็มาซื้อ มีเพื่อนๆ อยากกันขายก็โทรให้เพิ่น ลางเทื่อก็เอาเบอร์โทรให้เพิ่น เพิ่นก็มา
โอ้ โทรปั๊บมาปั๊บเลยเหรอ แม่นบ่
มาดีอยู่
โอ้ สบาย การตลาด
ซื้อง่ายขายง่าย
ขายง่ายอยู่แม่นบ่ โอ้ ดี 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 ถือว่าเลี้ยงกันเป็นกันตาย ถือว่าธรรมดาเนาะ
ค่ะ มีเกิดแก่เจ็บตาย
เลี้ยงธรรมดา เลี้ยงค่อยไป
มีได้เรื่อย มีเสียจ้ะ
อนาคตสิ คิดว่าสิเลี้ยงไปโดนบ่เนี่ย
อ๋อ ไปเรื่อยๆ จ้ะ เรื่อย
<laughs> สิวางแผนไว้หลักร้อยบ่ได้คิดว่าเด้ สิเลี้ยงไปโดนๆ เรื่อยๆ นะติ เบิ่งไปเนาะ มื้อนี้มาถือโอกาสมาเยี่ยมฟาร์มฟ้าใสฟาร์มแพะ อ้าว นั่น
ตำแล้วบ่มีแม่ บ่มีแม่ป้องกัน กำพร้าเขาตำเลย
เออ บ่มีแม่ป้องกันกำพร้า เขาตำได้ เอา มื้อนี้มาถามข่าว มาปรึกษา มาหาความรู้แค่เนี้ยเนาะ โอกาสหน้าก็สิมีมาใหม่ ขอสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ